อ่า ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ ยี่สิบ
อ่ะ
เนาะพี่น้องเนาะปู่ห้าเจ็ดแปด อ่า อ่าวันจันทร์นี่แก้มือ
แก้มือผมมาให้
แก้มือเพราะว่าปู่ว่าวันศุกร์อย่าไปเสี่ยงหลาย
หาซีมาแล้วมาอีกอยู่ปู
อ่า วันศุกร์ปู่ว่า บ่ปานใด
อ่ะ
เนาะระวังแต่ว่าวันจันทร์กับวันพุธนี่
วันจันทร์กับวันพุธวันนี้เป็นแนวทางวันจันทร์
อ่า เข้า เข้าเต็มๆเลยพี่น้องเนาะ
วันจันทร์ที่ยี่สิบนะคะปู่
อ่า เอากัน เอาใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์
บ่โคโค มันลืมฮอดอัน วัน ไปไล่ไปมันมันบ่ได้วันที่สิบเก้าว่าซั่นบ่แม่น
โอ้ไล่ผิดไล่วันวันผิดบ่ปู โอ้ยคำนวณ
ไล่เวียด
เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย
พิจารณามาเรา
เอาไม้เด้อบาดเนี่ยปูว่าหลงมือหลงเว้นแล้วพี่น้อง
ว่ามันไอ้นี่เจ็บบ่
เออหลงมือ
ไอ้นี่เจ็บกับลงมือ
หกกับเจ็ด
เอาเป็นวันที่ยี่สิบ
วันจันทร์
โอ้พี่น้องเอ้ยมัน
หกกับเจ็ด
อ่าเอาเอามาขอสดๆเลย เนาะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทางช่องนะพี่น้องเด้อได้ตามหาตัวเลขเด็ดๆฝากตอนให้พี่น้อง อันนี้เป็นลาวพัฒนาวันจันทร์ครับผมปู่ห้าเจ็ดแปด เนาะ อ่าที่อ่าลงให้ก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นอ่าสูตร คนละสูตรมั่งพี่น้องเนาะปู่อาจจะคำนวณผิด เนาะ แต่ว่าชุดนี้ห้ามพลาด
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสามสามเลขประจำวันติด
น่า
ศูนย์เก้ามีศูนย์มีเก้ามีสาม
เลขติดเลขติดประจำวันพี่น้องเด้อ้
โอ
มานี่
ค่ะ
เลขมาบน
หืม
บนล่างเนี่ยล่างเนี่ย
เฮ้ยเล่า
นี่เลขมาบนล่าง
เลขมาบนมาล่าง
ห้าหกเจ็ดต้องเจ็ดบนเจ็ดล่าง้
โอ
ห้าหกเจ็ดมันก็ นี่เด็
อ๋อ โอ้ห้าหกเจ็ด
นี่ มันเด่นเด่นห้าหกเจ็ด
ครับ
ส่วนนี้มันประเด็นบานี้เอาเอากำลังวันกำลังวันศุกร์
อืม
ว่าบ่แม่นหรอกวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์
อ๋ออาจารย์ปู
วันจันทร์มีกำลังวันสิบห้า
อ่า
ติดห้าแล้วได้บานี้
โอ้
สิบสองห้าละเป็นหกสิบติดหกแล้วได้บานี้
อ้าว
นี่
อ้าว
อ่าเล่า เมื่อนั่นก็สิบสิบสองห้าก็เป็นหกสิบก็ออกหกสองกันดิ
โอ้
อ่า
หกสองตรงๆเลย
พูดเอาไปคูณ อ่า
ห้าสี่ก็ตรงค่ะปู่
อืม
ห้าห้า
มันเลขติด
อืม
มาแต่ตัวเก้าหาหาหาซี่นั่นปู
สิบสองห้าเป็นหกสิบบัตรวันศุกร์มันบ่มั่นใจ
อ่า
ถูกงวดเลยวันศุกร์เลขเล่าเนี่ยบ่ค่อยมั่นใจมันก็บ่มาอีหลีมันมีแต่เลขติดไปซื่อๆเจ็ดลักเจ็ดกับหยังก็เจ็ดกับเจ็ดกับแปดเนาะงั้นเนาะรูดเจ็ดกับแปด
โอ้ ครับ
อืม
อ่า
มันเข้าเจ็ดสามแต่ว่าบ่มี
อ่า
อ่า
มันมีแต่หลักเจ็ด
เจ็ดสาม
เขาจะเขาจะชุด
ค่ะ
นี่ล่ะที่มัน
วิ่ง
อ่า
เด่นมันสิมีตัวนี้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 
ค่ะ
เอ่อสี่คู่สี่หาง
สิบสองห้าเป็นหกสิบเลขก็เลยเด่นศูนย์เด่นห้าเด่นหก
อื
หนึ่งศูนย์
เลขลาวพัฒนา
ม เด่นศูนย์เด่นห้าเด่นหก
วันที่ยี่สิบเด้อมันจะดีถือ
ว่า เออ
ลงไปให้ เอฟ ซี ลงไปให้มันเป็นวันที่สิบเก้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยผู้ใดเอาก้อนมูด
อย่าเฝ้าฟังมึงสักก่อนเด้อบาดนี้เด้อ เกือบเป็นบ่มาตอนนี้พี่น้อง
เอาเป็นแนวทางพี่น้องพิจารณาเมื่อเอาใส่วิจารณญาณในการรับชม
อืมอืมอืม
มันไล่มือพิษมัน
เนี่ย
ไล่ไปว่ามันถือวันที่สิบเก้าผมเลยมันเป็นวันที่ยี่สิบ
เออเพิ่นก็ พิสูจน์แล้วจะติปู กำลังวันผิดเลยเหรอติ
นี่ละเลขลาวพัฒนา
อ้าว
ติดบนล่างห้าหกเจ็ด
ค่ะ
ครับ
บนล่างหาหกเจ็ด
อ่า เอาลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ
งวดนั้นออกหกสองห้าสี่มาออกห้าสี่มันเอาแต่เลขตัวเก่า
<laughs> เอาแคปหน้าจอครับผมสำหรับ ลาวพัฒนาวัน
เมื่อนั้นก็เว้าอยู่
จันทร์
ค่ะ
ระวังเลขล่างไปออกเลขไงเว้าอยู่แม่นบ่ล่ะ
อืมจ้า
ครับ
มาขาหามันบ่ไปมันไปออก
อืม อืม
อ่า
ฮะ
หนึ่งสี่บ่
หนึ่ง
หนึ่งสี่
เลขเล่างวดเนาะ
หนึ่งสี่ครับล่าง
หนึ่งสี่
ห้าห้าหนึ่งสี่เนาะ
ล่างหนึ่งสี่ ครับ
เออเห็นว่ามันเอาล่างไปออกก็เว้าอยู่ระวังเลขเล่าเด้อมันจะเอามันจะเอาล่างไปออกเลขไง
เออ อืม
บ่คิดว่าที่เป็นหาหาโนไปไปออกหนึ่งสี่นะ
อืม อืม
อ่าพิจารณาดูพี่น้องเอฟ
ครับผม
ซี นี่ของวันที่ยี่สิบแล้วพี่น้องมาจำ
เดี๋ยวตัวเก่าตัวได้แล้วมาออกมาเนี่ย
อืม
อ่า
อืม เอาเป็นของวันจันทร์ที่พี่น้องเด้อเอาเอาชุดเก่าก็อ่าโละไป
อ่า อืม
เนาะ อ่าเอาชุดใหม่ใครอยากวิ่งวิ่งหกวิ่งเจ็ดได้อพี่น้องเด้อเรียนหกเรียนเจ็ดนี่คือชุดเน้น
อ่า
นะสี่เอ่อหกสี่เจ็ดสี่หกห้าเจ็ดห้า
อืม
สี่ตัวนี่นะพี่น้องชุดเน้นเนาะอ่าชุดนี้เป็นเลขกำลังวัน
อืม
อ่าถ้าเบิ้ลครับ
มันบ่ได้ติดเลขเด่นเก้ากับสามมันบ่ได้ติดเลขเด่น
ครับ
มันมีห้ามีหกมีเจ็ดต้องติดไว้ห้าหกเจ็ด ต้องติดบนล่างเลยห้าหกเจ็ดงวดนั้น
อืม
อืม
สามสี่ห้าต้องติดบนล่าง
อืม
ไปเบิดเลยห้าห้าก็
อ
อัน
ื
หนึ่งสี่
ม
อืม
อืม โอ
ตาม้นั่นนะพี่น้อง
มันบ่ได้หลายหางคือจังอันนั้นมันออกมามันก็มาตรงๆเลยล่ะเลขเล่า
ครับผม ว่าแม่นปูของปูเข้ามามาตรงๆเลยมี
อืม
คืออยู่ในสี่ตัวนี้เลย
มาล่างความนุกเนาะมันมาล่างด้วย
อ่า
ส่วนมากเข้าล่างล่ะเนาะ
โอ
ห้ลายงวดแล้วเข้าแต่ล่าง
ครับ ครับ
มาล่างล่างมาตรง
เขามา
อันนี้นี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยมันต้องติดบนติดล่างงวดนั้นสามสี่ห้าต้องติดบนล่าง
ครับ
มันก็ออกหนึ่งสี่
อืม
บนห้าห้าไปล่างอันนี้คือกันห้าหกเจ็ดยกหันต้องติดบนติดล่างรถ
อืม อืม อืม
ห้าหกเจ็ด
ครับ
แต่ว่าส่วนมากจะเข้าล่างได้ล่ะ
เข้าล่าง
อ่า
อ่า
อืม
เอาหกสี่เจ็ดสี่หกห้าเจ็ดห้า
อืม ครับผมอืม
เน้นเน้นตัวเด่น
อืม
พิจารณาดูนะคะ
อืมเอาละสั่นละพี่น้องฝากตอน เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมเนาะสำหรับแนวทางวันจันทร์ได้อพี่น้องเด้อ
อ่า อ่า
อ่าขอให้มีโชคมีหมานนำกันใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์อ่าเป็นกำลังแรงใจกับตั้งช่องเนาะที่ได้อ่าตามหาแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไหน
เอาละสั่นละพี่น้องเนาะเพราะว่า
คำนวณวันที่สิบเก้าเนาะคำนวณผิดแล้วบัว
อ่า <laughs> อ่า เอาอ่าแคปหน้าจอใหม่ได้พี่น้องเด้อใครที่อ่าเบิ่งไปแล้วที่ทางช่องลงไปให้เพราะเพราะว่า
บอกคำนวณมือวันที่สิบเก้าเนาะปู
ปูทรงไห้ก็เลยอ่าทรงอ่าก็เลยคำนวณแต่ว่าลงไปแล้วพี่น้องอ่าบานี้อ่าเบิ่งไหมเนาะเพราะว่ายังไม่ถึงวันออกครับเนาะอ่าเพราะว่าอ่าเป็นวันจันทร์ถึงจะออกเนาะให้เบิ่งเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาอ่าตัวเลขที่แท้จริงเพราะว่าปูหลงหลงวันพี่น้องเนาะ
ปูลงมือบอก
อ่าขอโทษขออภัยหลายเนาะปูก็เลยว่าหลงมือปูได้จับวันผิดเนาะจับชุดเด่นเด็กกำลังวันจับบ่อนั่นก็เลยถือโอกาสว่ามาพอดีมื้อนี้เนาะก็สิมาให้ชุดตัวนี้
แนวทางลาวพัฒนา
อืมพี่น้อง
ตัววิ่งตัววิ่งพี่น้องวิ่งลูดบนล่างหกกับเจ็ด
อืมอืม
บนล่างหกกับเจ็ดนี่พี่น้อง
เนาะ ย้ำอีกครั้งชุดเก่าที่ลงให้ก็คืออ่า
ไปพิจารณาเมืองเอาหรือว่ามัก
อ่าไปพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่า
เพิ่นมาเพิ่นวันวันที่เพิ่นเพิ่นเขื่อนเพิ่นคำนวณวันที่สิบเก้า
อ่า ครับผม
นี่เป็นวันที่ยี่สิบแล้ว
อ่าเพิ่นคือว่ามันออกสิบเก้า
มีกำลังวันมีมีศูนย์ศูนย์สามสามเก้าเก้า
ครับ
ก็คือมีศูนย์มีสามมีเก้า
อืม
อืมหกสี่เจ็ดสี่หกห้าเจ็ดห้าแคปภาพพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี
อืม
นะแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ยี่สิบ
อ่า
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอ้ หกสี่มาอีกแล้วบ่
หกสี่อีกแล้ว
มาดูเถอะพี่น้องเนาะ
ออกห้าสี่ออกห้าห้าแต่ว่า
อืม อืม
มันเป็นลาง ส่วนมาก
อ่าส่วนมาก
ผ่านโป๊ะ
มามาหลายงวดแล้วพี่น้อง
ถ้าหลุดก็หลุดรอบรอบวันศุกร์ที่ผ่านมาหลุด
อ่า
เข้าวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์หลุด
อ่าเข้า
ก็
เข้าตรงๆเลย
เข้าตรง
เข้าล่างด้วย
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าวันจันทร์สิถึงนี่ก็รอติดตามเมืองน้ำกัน
อ่า ครับ
เนาะค่ะเนาะ
เนาะอ่า ตรงกันตรงกันพี่น้องหกสี่ออกที่ดูเห็นว่า
แม่นออกออก
ที่ท้ายรถแอดมินเนี่ยหกสี่ออกแล้วออกอีก
อืม ออกแล้วออกอีกเหรอ
อืมอืม
เอาออกแล้วออกอีกมึงพิจารณามึงเอา
อืมอืม อ่าเอาตามนั้นนะพี่น้อง
ค่ะ
เนาะเอาแคปหน้าจอครับผมเนาะใครที่เข้ามา
อ่า
อย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมว่าขอคนละไลค์คนละแชร์
ค่ะ
อ่าเป็นกำลังแรงใจครับผมเนาะเพราะว่า
อ่า
อ่าอยู่ได้ย้อน เอฟ ซี เอฟ ซี เบื้องหลายก็ได้อ่ามีกำลังใจ
อืม
ว่าเดินทางแต่ละอันนี่ก็
ใจกัน
เอามาฝาก เอฟ ซี
อืม
ได้เลขไปแล้ว แต่ว่าคาดบ่แก็บใจกะคาดได้มากก็ได้แวะมาหาปู่คือเก่ามาขอแนวทางเอาฟังกันสดๆเลยที่ไปที่มาของตัวเลขไปพี่น้องเด้อ
พิจารณาดูเอา
อ่า แต่ว่าสิเข้าสิบ่หลุดดีกะ
อืม
อ่าบ่ได้รับประกัน
แม่น
เพราะว่าเป็นสูตรเป็นเลขคำนวณ
เป็นสูตรเป็นคำนวณปูกับคำนวณในเมืองความที่มาของเลข
อ่า อืม อ่าอย่าว่ากัน
อ่าค่ะ
เนาะ มีเข้ามีหลุด
ค่ะเวลาเขากับเขาอีหลีที่ของปู
แต่ว่า ที่ผ่านมาก็คือเข้าตรงๆเลย
เออเวลาเข้าเพิ่นเขาแล้วก็เข้าเข้าแล้วก็หลุดแล้วก็เข้าเข้าอีก
อืมอืม
แตกมาหลาย
ส่วนมากวันศุกร์ปูว่าปูบ่มั่นใจเพราะ
แต่บางทีก็แตกที่วันศุกร์แอดมินแอบเฮ็ดคลิปปู
อ่า บางงวดก็เข้าทั้งจันทร์พุธศุกร์เลย
แม่น
โอ้เอา
กะรอมึงสัปดาห์นี้เนาะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ว่าจะแตกไหม ค่ะ
อ่า ที่เข้ามารับชมรับฟังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ